บ้านเก็บผักมาให้อีกแล้ว นี่คือผักบ้านของเราที่เราสามารถเก็บในบ้านได้เลยไม่ต้องซื้อ ปลอดสารพิษค่ะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกกะปิค่ะ ผักนี้ยังไม่พออีกเหรอพ่อใหญ่ นู่นเก็บมาอีกแล้ว
ยังอีกยังเหลือบักแข้งอีก
ตำพริกกระเทียมนะคะ ใช้ปลาทูสดค่ะ พอดีปลาทูนึ่งเราไม่มี พริกกะปิค่ะ เอาไปปิ้งให้มันหอมๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาตำกะปิกันค่ะ ใส่มะนาวค่ะ ใส่น้ำต้มสุกนะคะ นิดนึงค่ะ น้ำปลานิดนึง น้ำตาลทรายค่ะ เกลือพวงเรา พริกขี้หนูสวนนะ เราจะไม่ตำนะคะ เราแค่เอาโรยไปเลยค่ะ เพราะว่าตำแล้วเดี๋ยวมันจะดำ พริกกะปิเราเสร็จแล้วเหลือแต่ต้มผักแค่นี้ ปลาทูเราก็ทอดเสร็จแล้ว แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้มผักก็เสร็จแล้ว หิวข้าวแล้วค่ะ มาค่ะมาทานข้าวกัน เสร็จแล้วค่ะ ข้าวมื้อเช้าวันนี้ของเรา เบื่อหมูค่ะ เรามากินน้ำพริกกัน ผมบอกนะว่าแค่นี้หลายขั้นตอน แล้วก็เหนื่อยมากทำกับข้าวมื้อนี้